สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเซิร์ฟออเรนนะครับ แบบในตำนานนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้เข้าคาริน่าอยู่กับ พวกผมนะครับ นี่เราจะมาเกียนนะครับ เดี๋ยวกัน ผมเป็นตัวอะไรครับ
เป็นสเกลครับ
ไปกันเลยดีกว่าอย่ามัวอยู่ในฐานเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวแพ้ครับ โอ้ฟูลคิกเลยนะครับ แบบยิงแล้ว
อันนี้มันอันนี้ติดคลิปอันนี้ติดคลิปเหรอครับเนี่ย
คิตลอดครับ แบบยิงทีเดียวกระเด็นกระดอนครับด้านนี้ มีเลือดด้วยดีเลยอุ้ยสไนครับระวังเลย
อุ้ยโอ้ อุ้ย
อุ้ยอ้าวมึงตายแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเอ้ยแม่ง
ก็เล่นออเรนนะตลอดนะครับ อุ้ยสเกลสเกล
อ้อสไน
สเกล ว้าถ่ายคลิปก็แหลกเลยนะครับ แต่ก็ต้องทนนะ เพื่อคนดูครับ
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้
อะไรครับ
หยุดอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมมาบุกฐานมัน <laughs> เฮฟวี่
อ๋อ
มาช่วยด้วย มาช่วยด้วย เออ
อุ้ยเจอเลือดแล้วเจอเลือดแล้วอุ้ยสปาย
เฮ้ยผมก็โดนสปาย
อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย
ลวงตายแล้ว
ตายเลย
ตายครั้งแรกแล้วเปลี่ยนตัวด้วยว่ะ ตัวอะไร
จะเล่นเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
ผมจะลองสเกลด้วย นี่สเกล มาแปะมือกันอย่าเพิ่งหาท่านะ เออ เราร่วมมือกัน
ครับผม
ไป
ปะ
ยิงไม่ให้ล่วง ไม่ได้ถ่ายมาปีหนึ่งนะครับ หวังว่าทุกคนยังจำได้อยู่นะครับ
โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย
มึงขำ
ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ
มึงขำมึงขำเหรอ มึงขำ
ขำหาพี่เหรอ
มึงขำเหรอ
ตัวแตกเลย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยสปาย
มันซีวิเลียนอะ เอ้ย สเกลโดนสเกลข้าว เอาเพลงอะไรวะ
เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับขอเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้
นะ
มีการผิดพลาดนิดนึงนะครับ มาต่อกันนะครับ ปืนสามนัดของผมนะครับเฮ้ยโอ้โหพูดไปแทนครับสไนมันยิงครับ ผม
โอ้ยเอ้ยสงสัยอย่างเดียวอะ
อะไร
อะไรใครมันยิงผมนักหนาวะเนี่ย
สไนแล้วก็ระวังสไนมันยิงทีเดียวตาย
ไหนอ๋อ
เจอแล้วมันซุ่มอยู่ กระสุนไปถึงไหมโอ้โหโอ้โห โดนหลอยคนเหลือน้อยแล้ววะ เราสองคนใช่ไหม
อ๋อนั้นเออ
นี่เราก็เล่นเอาฮาไป
เราต้องลบเราต้องลบ ตรงไหนที่พี่บอกว่าเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นเพื่อนกันอะตรงไหนอะ
อยู่หลังฐาน ในฐานแล้วมันอยู่ข้างในดู teleport
ตอนนี้ผมหลงทางอยู่ไหนเนี่ย อ๋อผมตอนนี้ผมบุกอยู่ในทางสีแดงนะครับ ตั้งปืน ตั้งป้อมตรงนี้แหละ เฮ้ยผมมาตั้งป้อมต่อหน้าฐานตรงนี้เลย
เออผมไล่ยิงสไนครับแบบ ทารุณ สร้างป้อมเออ ผมยิงสไนครับ มันยิงกู กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ อ่ามันแคปมันแคป ผมต้องระเบิดตัวเองครับแล้วก็ไปยิงครับมันมาแคปได้ไงครับ
ผมเห็นมันนะ มันกำลังมาทำอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยสไนเปอร์โอ้ยไม่พังแล้ว กดเลขหนึ่งจบจบเรื่องไปดิ เออ ไปไหนโอ้ตัวนั้น โอ้
แคปเสร็จแล้วครับ
อยากจะลองไปเล่นสปายมั้งนะ
เออแล้วก็โดนยิงกลางอากาศเลยครับ คนคนมันน้อยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูเซิร์ฟ
ตอน เดี๋ยวตตอนนี้พี่มีท่าอะไรบ้างผมอยากรู้
ทุกท่าฮะ
ท่าหนึ่งถ้าเกิดท่าหนึ่งต้องเติมเท่าไหร่นะ
เก้าสิบก็ได้หลายท่าทีหนึ่ง เดี๋ยวมาลองท่ากัน
เติมเติมเท่าไหร่นะห้าสิบเหรอ
เก้าสิบ ซื้อคีย์ก่อน งั้นวันนี้ขอ
แต่ผมมีอยู่ท่าเดียวอะ
อ่ะท่าอะไร
ผมมีอยู่ท่าเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เป็นหนึ่งนะ
อ๋อ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะมันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ต้องไปตัดต่อคลิปอีก
แล้วพี่จะลง
เดี๋ยวเอาลงเลยครับ
โอเคโอเค
สวัสดีครับ